เฮ้ยทำไมเป็นชุดอย่างเงี้ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ด้วยนะฮะวันนี้ พอดีว่าซื้อรหัสมาใหม่แต่แอบเซอร์ไพรส์นะครับน้องกัปตัน ไม่ได้บอกว่าซื้อมาบอกว่าไอ้รหัสเนี้ยมันมีคนซื้อไปแล้ว คนซื้อตัดหน้าไปแล้ว เราซื้อไม่ทัน แต่ว่าแต่ตอนเนี้ยได้มาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับว่าจะเซอร์ไพรส์น้องกัปตันยังไง คิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวหลอกให้มาว่าเอ้ยมา stream ดิ มา stream เกมได้แล้วเนี่ยเออแต่ว่าความจริงมันไม่ใช่เวลานะ เออเดี๋ยวหลอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมา stream เกมได้แล้วเดี๋ยวพอเปิดมาปุ๊บเอ้ยรหัสใครอะไรเงี้ยโอเค เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยานะครับ ดูอาการหน่อยว่าเป็นยังไง
เอาแล้วก็พอมาแล้วกัน
พร้อมยังพร้อม stream ยังลองดูกล้อง เสียง เออไม่เป็นไร พอไม่ถึงเวลา stream เราก็ stream ก่อน
พ่อเปิดพัดลมให้ตอนไหน ครับ ชูลาอาอาเอเซเน เน เนบะเบดงจ้า
เอาพร้อมยัง
สวัสดีครับ
พร้อม stream ยัง
เอาละกัน
กดกดเข้าหน้าเกมก่อนอย่าเพิ่ง
เข้ามาเกม พ่อเอาน้ำมาให้เป็นกินอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว ทำไมอ่ะทำไมเป็นชุดเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยซื้อมาเหรอ
มา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ย เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย
เออนะ
เท่าไหร่
ไม่บอก ดูเดี๋ยวรีวิวดิ เออดีใจป่ะ
เอ้ย ดีใจ
ดูดิมีของอะไรมั่งรีวิวเลย
เอ้ย โอ้มีอันนี้เขาบ้าด้วย
ตอนนี้ตอนนี้อัดคลิปอยู่ อัดคลิปไปแล้วเอารีวิวเลยคุยก่อน
โหยมีเขาบ้าด้วยทุกคนคือผมตกใจมากอยู่ดีว่าผมก็เรียกไป คือ ปกติอะผมไม่ได้ stream เวลานี้ไงแล้วพ่อผมเซอร์ไพรส์โหย เฮ้ยมีหมวกเลยเฮ้ยมีอันนี้ด้วยพี่ตูนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมีเยอะเลยอะ
เดียวเลยถือมาก็ได้
โอ้ยมีหมวกวิคิดโอ้ยอันนี้เท่นะเนี่ย มีแว่นอะไรด้วยเฮ้ยอย่างเท่เฮ้ยมีอันนี้คอบบ้าด้วยใส่ชุดมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสีได้ด้วยปะเนี่ยโอ้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยโอ้ยโอ้ยมีหน้ากากด้วยนะมีตัวตลกด้วยสวย เฮ้ยเฮ้ยมีคอบบ้ามี อันนี้คืออะไรน่าจะเป็นไอซีซั่นอะไรเนี่ย อันนี้คือ ของพี่ตูนเหมือนกันนะ โอ้ย เอ้ยชุดนี้เท่ชุดนี้เท่ชุดนี้เท่ เฮ้ยอันนี้ผมอยากได้มานานแล้วอย่างเท่เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยนะ อุ้ยอุ้ยมีกล้ามทอง อ๋ออันนี้มาอ๋ออันนี้มันเป็นเซตของเขาที่เป็นกล้ามทองอ๋อ โอเค อันนี้มันก็คือมีนะ โอ้ยมีอันนี้ด้วย เอ้ยเท่เยอะมากเยอะเท่ๆเยอะมากเลยอุ้ยมีอันนี้ด้วยจิ้งจอกจิ้งจอกเออ อันนี้คืออะไรเนี่ย Blue Triangle อ๋อไม่แค่เสื้ออย่างเดียวไม่เป็นไร เนี่ย อุ้ยอย่างเท่แบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ สับปะ
หลาดนะ อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยมีซันตาคลอสด้วย อุ้ยให้จัดให้จัดอุ้ยมีกล้ามดำด้วยทุกคน เนี่ยมันมีกล้ามดำด้วยมีทั้งกล้ามทองกล้ามดำกล้ามดำอ่ะอุ้ยอันนี้คือ อันนี้ก็เท่โหย
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ใช้ได้อุ้ยมีเอซุเตอันนี้คือ เอออุ้ย คืออึ้งมากเลยครับพ่อผมสะพ้าย แล้วก็คือตกใจหมดเลย นี่คือ เจ็ดโอ้ย ตกใจหมดเลยนะ พ่อเสียงพัดลมมันเลยนะ อุ้ยมีอันนี้คากิได้นี่นี่มีทอชนทอชนนี่ทอชนเฮ้ยอย่างที่อย่างที่มีวาลิงกินกล่องอันนี้ครบเซตไหมอันนี้ก็มีครบเซตโหแล้วผมมีแค่ไออันเนี้ย อันนี้มี ก็มีหลายอย่างเลยนะครับแต่ว่าจะไม่มีของแรด้วย แต่รวมๆแล้วสวยมากเลยนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีรองเท้าแรมีรองเท้าแรด้วย ว้าว อ่ะใส่ครบเซตเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยจะดีมีชุดอันนี้เฉย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีครบเซตครบเซต ครบเซตจริงๆ โอ้ my god เฮ้ยดีใจนะโอ้ยอันนี้กล้ามทองนะ
ไปดูปืนดิลองไปดูปืนดิ
กล้ามทอง เฮ้ยโอ้แต่งตัวผมก่อนเอาถ้าตายผมแล้ว เฮ้ยดีใจมากเลยครับ ฮ่าฮ่า ยังเอา ฮ่าฮ่า เฉยเลยป้าผมซื้อรหัสให้เฉยเลย งงเลยนะอุ้ยมีคาตานะไฟอาวุธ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  อุ้ยอันนี้ไม่เยอะครับโอ้โหเฮ้ยมีเอเกมังกร โอ้โห สุดยอดเลย อู้ อุ้ย N A N เก้าสี่ เฮ้ยอุ้ยมีพาร์ทมาด้วย มีอักอักไม่มีไม่เป็นไร มีมีโอ้ยเยอะเยอะอุ้ยอันนี้เยอะอยู่ skin เขาเยอะอยู่ มีอันนี้นะครับ M สองสี่เก้าแล้วก็ M อุ้ยมีหลายอันเลยอ่ะ อุ้ย อู้ ตกใจหมดเลยครับ แต่ทำไมมันสองอัน ได้ของฟรีของเติมอะไรอย่างเงี้ยป่ะอ่าใช่ วี เอส เอส ก็มี อุ้ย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 ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ พี เก้าศูนย์ เนี่ยที่ อุ้ยมีของดีเยอะจัดเลยรหัสนี้ และอันนี้ซองยาวก็มีนะมีสเปซอย่างเยอะเลยเฮ้ยสเปซอย่างเยอะสเปซหกอันโหยอันซองควงเอ้ย อย่างเอามี A เอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับอุ้ยผมเป็นสาย เอ ดับเบิลยู แน่นอนเร็ อันนี้คาไม่ค่อยได้เล่นนะครับคาเลยก็เรื่อยๆนะเฮ้ยมีอันนี้สงสัยสงสัยเขาลืมสองใส่นะครับอันนี้น่าจะเป็นปืนใหม่ เฮ้ยมีเอ็มเฮ้ยที่เปิดอยากได้มานานแล้ววันนี้โอ้ยสีทองด้วย เห็นเขามีกันก็อยากมีบ้างนะครับ อ๋อผมเอาเป็นลายนี้แล้วกันชอบวันนี้ครับ โอ้ยโอ้ย อันนี้มันไม่มีนะ เฮ้ยแต่ว่าคุ้มนะเนี่ยพอผมซื้อรหัสมาอันนี้ไม่ได้เตรียมมามาจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย มีหลายอันจริงๆโอ้ โอ้โห มีมีด อุ้ยอันนี้อันนี้ก็สวย เฮ้ยไม้เบสบอลไม่มีไม้เบสบอลข้าวโพดด้วย เฮ้ยคาตานะไฟ อุ้ย คาตานะไฟ อย่างเท่ นี่คาตานะ อย่างเท่เลย ชอบอย่างชอบอย่างชอบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีหมัดด้วยมีหมัดมีหมัด มีหมัดมีหมัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า ตกใจเลย อุ้ยมีระเบิดอันนี้ด้วย ว้าว คนไม่มีเอ้ยไอ้ว่ามีเยอะไอ้ว่ามีเยอะ อุ้ยไอ้ว่ามีเยอะจัดไอ้ว่ามีตั้งเจ็ดอันโหอุ้ย อู้เฮ้ย นี่ดีๆก็ได้รหัสนะ อู้ ตรงนี้มีอุ้ยอันนี้มีหมดพวกนี้ผมยังไม่มีนะผมมีแต่อันนี้ อุ้ยอันนี้ก็ยังมีโหยมีตั้งเกือบทุก skin จริงๆนะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่มีคอบ้าแล้วก็หน้านี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอ้อย่างเท่เชมังกร
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ยอันนี้ก็เท่เฮ้ยมีท่าด้วยท่า
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ยอันนี้เอ้ ย นี่คือท่าไก่ใช่ไหมโต๊ะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โหยเท่ทุกท่าจริงๆเดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันนะครับ โอ้ยมีเยอะอุ้ยมีท่านั่งบัลลังก์ด้วยครับ โอ้ยแล้วก็มีอันนี้นะครับ Pop It Up นะครับนี่มี Booyah ด้วยว้าวมี Booyah ด้วย มันมีอันนี้เรียกรถใช่ไหมโอเคไม่มีหลายอย่างนะครับ อุ้ยเยอะจริงเยอะจริง เยอะมากครับโอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่ามีปักธงโอ้โหตกใจหมดเลยเฮ้ยมีท่าเรียกรถด้วยครับสกายวิง ที่ ผมเอาเป็นไม่เอาสกายวิงดีกว่าอุ้ยกระเป๋ากระเป๋าแรเยอะมากเลยครับนี่ เป๋าอย่างแร โอ้มันมีปีกผมเอาปีกผมเอาปีกแล้วกันมีปีกขาวไหม น่าจะไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะอย่างไรก็มีปีกดำเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่อุ้ยกล่องดวงใจก็มี มีเยอะด้วยอ่ะ อุ้ยมีหลาย หลายอย่างมากเลยนะครับกล่องอันเนี้ยผมยังไม่มีเยอะเท่าคนนี้เลยไอ้รหัสอันนี้ ว้าวพาหนะอุ้ยพาหนะอุ้ยมีแม็กลาเรนด้วยครับว้าว มีแม็กลาเรน อุ้ย มันมีมอเตอร์ไซค์ด้วยว้าว มีรถบิ๊กฟุตมี อันนี้นะครับรถกระบะว้าว ตกใจมากมีอันนี้ได้รถสะเทินน้ำสะเทินบกมีไอบอร์ดด้วย ครับ เอาเป็นไอบอทอันนี้กันโอ้ยไอบอทที่ไอ้นั่นมันเขาเยอะมากเลยอะไอไอบอทที่ดีๆอะ เฮ้ยเยอะจ้าเยอะจ้า มีไอแผ่นสังกะสีปะ ถ้ามีนี่คือก็ได้นะแต่อันนี้ไม่มีไม่เป็นไรครับเฮ้ยแค่มีเอเคมังกรก็ตกใจแล้ว มีร่มแม็กลาเรนด้วยนะครับ ว้าว ว้าว มีเยอะจริงเยอะจริง นี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเลือกท่าแล้วกันนะครับ ให้ถอดผมจะถอดให้หมด โอเค อันนี้โอเค ถอดเลยนะ เอ้ยอันนี้ถอดโอเค ถ้าบูย่าก็เอาเป็น นี้กันสองใส่ครับอันนี้ก็เป็น ให้ดอกไม้ไม่อะไรกัน อันนี้อุ้ยมีมีหลายท่ามากเลย ถ้าบูย่าด้วยอืม อย่างเอาอะรหัสเนี้ย ถ่ายรูปได้ปะเอาแชะ แดงๆนะครับเอาถ่ายรูปถ่ายรูปนะเอาถ่ายรูปไปนะครับแล้วอันสุดท้ายอันนี้คือ โปรยเงินนะฮะ อันนี้โปรยเงิน แล้วก็เอาทางนี้กันนะเก็บไปโบโอเค
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอเคครับทุกคน เออวันนี้เนี่ยผมดีใจมากๆเลยนะเพราะว่าพ่อผมเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์ผมนะผมตกใจมากนะครับ
เข้าร่วม
โอ้ย ตกใจหมดเลยอยู่ดีๆพ่อผมก็ อันนั่นขึ้นมาครับเรียกให้ผมมา stream แต่ที่จริงแล้วมาให้ดูรหัสอย่างเท่ โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีทุกท่านนะครับ